เย็นวันหนึ่ง ที่บ้านสีขาวสองชั้นกลางทุ่งนา เคนโตะจังสังเกตเห็นว่า ผักสวนครัวของแม่มีรอยถูกกัดเต็มไปหมด เคนโตะตกใจพูดออกมาว่า อ้าว ใครมากัดผักของแม่กันนะ
เคนโตะจังหันไปปรึกษากับเพื่อนรักต่างสายพันธุ์ เจ้าอบอบกบน้อยใจดี เคนโตะพูดกับเพื่อนว่า อบอบ เราต้องหาคำตอบให้ได้ เจ้าอบอบตอบว่า อบ งั้นเรามาสืบหาความจริงกันเถอะ
ในค่ำคืนต่อมา เคนโตะจังชวนแม่ลงไปดูแปลงผัก แสงจันทร์ส่องลงมาบนแปลงผัก มีเสียงกรอบแกรบดังขึ้น เคนโตะพึมพำเบาๆว่า เงาอะไรเขียวๆเคลื่อนไหวเนาะ ส่วนแม่ก็พูดว่า แม่ก็สงสัยเหมือนกัน มันตัวอะไรกระดึบกระดึบอยู่ที่ใบผักนะ สงสัยจังน่ะ
แม่กลับขึ้นบ้าน เคนโตะจังไปเล่นกับเจ้าอบอบต่อ และชวนกันมาดูที่แปลงผัก ในที่สุดพวกเขาก็เจอตัวจริง เจ้าหนอนสีเขียวตัวอ้วนกำลังกินผักอย่างเอร็ดอร่อย เจ้าอบอบร้องออกมาว่า อบ เจอแล้ว ผู้ร้ายคือเจ้าหนอนนี่เอง เคนโตะก็เช่นกัน อ๋อ แบบนี้เอง ผักแม่ถึงมีแต่ใบแหว่งแหว่งกุดกุดเข็ดขาดเป็นรูจ่องป่องแจงแปง เพราะเจ้าหนอนเขียวนี่เอง
เช้าวันต่อมา เคนโตะจังกับเจ้าอ๊อบอ๊อบช่วยกันสร้างรั้วเล็กๆ กั้นแปลงผักให้แม่ เพื่อให้เจ้าหนอนสีเขียวไปกินใบไม้ทางอื่น พร้อมกับส่งรอยยิ้มให้อบอ๊อบเพื่อนนักสืบคู่ใจ เพื่อนๆครับ เมื่อสงสัยสิ่งใด ต้องสังเกต หาหลักฐาน และคิดด้วยเหตุผล แล้วเราจะพบคำตอบที่แท้จริง เหมือนกับเคนโตะจังกับเจ้าอบอบยอดนักสืบครับ